สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน
เอาทุญาไหมลูกทุญา
พอๆกันคือเก่าพี่น้องสองน้องพายุพอๆกันยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อกับภาษาบ่ได้สวยแหละตอนนี้
สบายดีพี่น้อง
7 โมงกว่าเลย กำลังล้างหมักแตงพี่น้องเอ้ย
เพราะที่เขามันนำรถนะครับ
ล้างหมักแตง
ล่างค่ะ
จักสิได้จักทงอันนี้ก็ดี เดี๋ยว 10 ทงอยู่บ่
ละ
หมักแตงก็เริ่มห่วยแล้วมันมาเริ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้และทาหมักพริกผู้และบาทนี่หมักถั่วเป็นแล้วบ่ถั่ว
นะ
นั่นๆๆๆเอาหน่วยเก่านะให้มัน
โอ้เขาก็เป็นกำลัง
เออเอามาเก่าเอามาทำ
เออ
เออ
<laughs> เอา
อ้าว
มันขมบ่
บ่ได้คมแหละบางคนบ่อยาก
มันกินข้าวเช้า
มาเด้ได้จะเอาหน่วยใหม่ได้ป่ะนี่เอาหน่วยใหม่ได้ป่ะนี่ เอาหน่วยเก่าเนี่ยนะ
มึงจะว่าแล้วจะไปแกงทิม จะเอามาละ เอาละ
ยุยุ โอ้
เออ
ย
มันฉีดแล้วว่าตัวนั่น
เอา เอามันยังลูก
ได้เนาะ
โอ้ เออ ต้องตัวไปกัดหน่วยใหม่
จับมาละปวดปวดเขาแล้ว
ต้องไปเล่นกับกัดติ่มกัดติ่ม หน่วยเล็กก็บอกกิน
เป็นแต่ช่างคันหมูหายนะสิได้
เอาออกเลย เอาออกแล้ว
บ่ลูกบ่
เก่ง
หมูหายกันมันสิได้ เออบ่หายบ่หายบ่หาย แต่อยากหัวนะชู
ต้องไปเอ้แหละบอกกินหน่วยเล็กก็บอกกินกัดถิบกัดถิบมือกัดหน่วยใหม่ไปเลยหมูว่าออกมา
หมูว่าพันหายบ่ ห้องทำไป
เจอมันไปเก็บผักมันไปยัง
เอาไป
หมูว่าออกมา ประตูบ่อยหลอกเด้อ
น่ะลูกอ่ะ
เอาเข้ามาทำน่ะ
แกงผ้าติบ่
อันนี้เปื่อนเด้แก่งไปเดี๋ยวเปื่อนเด็ดแน่
เก็บผักหอมหอมลูกผักหอมบัวพู เถอะ นี่นี่นี่ หลอกเด้อห้ามหลอก
อ๋อเจอพ่อเป้ตะเก็บมากินแน่
เออลกเอามาลกลกอย่าลกต้นใหญ่เด้อลกซื้อ
เด็ก เป็นใบเป็นใบนะ
แม่มี่กำลังสิไปส่งน้องแคน มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อซอย
เอาไปยังไงลูก
8 ถุง
ไง
8 ถุง เพิ่นว่าอยากได้มักแตงใหญ่แต่ว่ามักแตงใหญ่เฮามันเบิดแล้วก็มันเหลือมักแตงน้อยก็บ่น้อยเฮาได้ได้นี่นะ
แตงหามกลาง
แตงห้ามมักแตงกลางเซ
พอได้กิน
ผู้ที่กินแซ่บพี่น้องเอ้ย จะไปกัดตัวใหม่เนี่ยเนาะ
ไปกับตัวใหม่แล้วบัดนี้เขาได้ห้องมาหามมาหูตัวเก่านะ
ผู้ที่กินพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นก็ได้ที่แชะ
เพิ่นก็
เฮ็ดเด้อพอมี
กัดเบิ่ง
บ่เพิ่นก็สิสะอ้อนนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย พอจะใช่ เอ้ย
หน่วยได้ก็สะอ้อนนั่นแหละจะมาหากัด
อย่าโยน อย่าโยนแห้งหลายเพิ่นว่ายันมันบวบมันบ่บวบดอกพี่น้องอันนี้มันมักแป้งมักแตงน้อย
แม่น มันเนื้อแหน
คันมักเนื้อมันแหน่น FC ก็คือโยนแห้งแท้มันบ่นุ่มมันบ่บวบ
อ๋อ
อันนี้
ตัวนี้
<laughs> คันบวบคือสิโตนี่แหละ <laughs> จนน่ะหัวก็หายอะ
พอดีเหมาะกินกับลาบกับ
ตำก็แซ่บ ตำก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
มันอันนี้นะมันแบบ กาบบางได้เลยเนี่ย
กรอบ
กาบบางแล้วก็ในมันละลายนี่
มันแหนน มันแหนนพี่น้องเอ้ย เขาสิใส่ถุง จักสิได้จักถุง FC น้องแคน ซอย8 ถุงแล้วก็ ในบ้านเขาเจ้า จ่ายเงินแล้ว ถุงหนึ่ง เมื่อวานนี้เขาเจ้าว่าเอาไปให้เลยเด้อ ต้องใช้จีเลยหลอดแต่ทั้งผีไป
ก็สั่งสวัสดิ์บนปั้นนี่ยังบ่ได้ไปให้
หากจ่ายเงินเรียบร้อย
บอกเขาเจ้าผูกเขาเจ้ากินเรื่อยๆเลยเขาเจ้าก็ติดใจ เดี๋ยวติดใจเขาเจ้ามันแซ่บ
มันหวาน
อย่างมันก็บ่ค่อยมีนะพี่น้องในบ้านเฮา
เขาได้จะเอาหน่วยใหม่ไปใช้ลูก
นี่ลูกนี่ อัน
เอามาเต็มซะป๊อกมือ
เมื่อวานคิดว่าบ่าวลูกมาเอางัวบ่ทันได้มาเอางัวเพิ่นว่า เพิ่นมื้อนี้น่ะเพิ่นถามเพิ่นละเพิ่นว่าเรื่องเฮ็ดบัตร ยังว่าซั่น สิเฮ็ดบัตรประจำโตใหม่ สิเริ่มเฮ็ดบัตรอิหยังใหม่แล้ว คือสิแม่นหลายเป็นเดือนพู้นแหละผู้สิแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นแล่นเฮ็ดบัตรประจำโตยันวันจันทร์หน้าพู้น สิได้เฮ็ด หลานกับพ่อหลาน โอ้ย
ล้างเอาเด้อ หำหอมนะ
เพิ่นก็ยังถ่าเฮ็ด
ล้าง
เอ้า
เขาก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก เห็นว่าก็ได้
เพิ่นกำลัง บ่าวรุ่งเพิ่นกำลังเดินเรื่องเฮ็ดบัตรประจำโต บัตรตะกี้น่ะมันบ่ตรงกับสำมะโนครัว เอื้อยเอามาเฮ็ดบัตรแล้วมันบ่ตรงกันนามสกุล ตอนนี้กำลังเดินเรื่องเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเจ้าไปนะลูก ใส่ถุง ล้างมือ
มันแห้งจั่งใส่ถุงบ่
ใส่ถุง
มันแห้งจั่งใส่ถุง พู้นมาหาถุงพู้น ถุงพู้น มันมีศพหนึ่ง กำลังใส่ถุงพี่น้องเอ้ย
นี่คือไปให้แม่ป้า มันใส่เลย
ยับออกเด้อทุ่งลูก มาหน่อย กำลังใส่ถุง จักสิได้จักถุงพี่น้องเอ้ย
อ้าว จักหยังเลยลูกเอ้ย โอ้
เอาไปจกเขา
เอาไปเทเอาทิ้งซะลูก
จกเขา เจ้าเอาไปเททิ้งเจ้า นั่นน่ะ ได้จักถุง ได้จักถุง แต่ 10 12 15 ถุงพี่น้องเอ้ย ได้ 15 ถุง 15 16 ถุงนี่แหละ เราจะเอาไว้กินแน่ อันนี้ของน้องแคน โทษให้น้องแคนออกมา เขาจะอยู่ในเถียงนี่บ่ เถียงแม่เฒ่าไกลไกล เขาจะไปเหาะ มีทางไปบ่ เฮาก็ขอบบุญขอบคุณเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีที่อัน
ขอขอบคุณขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีที่อันเหมาหมากแตงพี่น้อง
ซื้อหมากแตงนำแม่มี่ตลอด เพิ่นก็ซื้อตลอด ซื้อซอง
ขอให้อันอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้อัน
สุขภาพแข็งแรงเนาะ เฮงๆ รวย
เฮงๆ รวยๆ พี่น้อง
เงินไหลนองทองไหลมา เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
หำจะเอาไป
ให้สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เงินไหลนองทองไหลมา ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดสมความคิดสมความมุ่งมาดปรารถนา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี